กรณีประเด็นร้อนผู้กองแคทค่ะร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบ็ญจะปักนะคะที่เลื่อนยศจากสิบตำรวจตรีพุ่งพรวดขึ้นมาเป็นร้อยตำรวจเอกภายในระยะเวลาเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นซึ่งถึงแม้ว่าทางโฆษกสำนักงานตำรวจเนี่ยจะออกมาชี้แจงสยบประเด็นดราม่าต่างๆนะคะในปมเลื่อนยศของผู้กองแคทว่าได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ต่างๆมีคุณวุฒิบรรจุปริญญาโทสามารถเลื่อนเป็นร้อยตำรวจเอกได้ภายในระยะเวลาสองปีซึ่งหลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากก็พบว่าทางผู้กองแคทได้มีการลบภาพนะคะที่เป็นลักษณะของการติดดาวเลื่อนยศในการใส่เครื่องแบบตำรวจออกทั้งใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ค่ะรวมถึงล่าสุดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวร่ายยาวชี้แจงในประเด็นในเรื่องของการรับราชการตำรวจนะคะพร้อมกับกล่าวขอโทษด้วยข้อความที่ระบุว่าจากประเด็นที่แคทได้โพสต์ภาพที่ให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศให้เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตรับราชการของแคทแคทเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะโพสต์เพื่ออวดอ้างหรือไปกระทำการสิ่งใดเพื่อกระทบจิตใจเพื่อนๆพี่ๆข้าราชการตำรวจและทุกฝ่ายแต่อย่างใดในการนี้แคทก็ต้องกราบขอโทษทุกคนเป็นอย่างสูงในการกระทำดังกล่าวโดยไม่ได้มีการไตร่ตรองสุดท้ายนี้เมื่อแคทได้รับโอกาสในการทำงานก็ขอสัญญาค่ะว่าจะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถอย่างดีที่สุดทั้งนี้นะคะในเรื่องของอภาพใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ที่ได้มีการลงก่อนหน้านี้ ล่าสุดเนี่ยก็พบว่าผู้กองแคทเองก็มีการลบภาพถ่ายที่ถ่ายไว้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันประดับดาวบนบ่าเลื่อนยศร้อยตำรวจเอกนะคะที่เป็นประเด็นร้อนออกไปจนหมดเกลี้ยงพร้อมกับมีการเคลียร์ภาพนะคะในชุดเครื่องแบบตำรวจออกไปเกือบหมดในในทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะจากคุณสรยุทธสุทัศนจินดาค่ะนักข่าวคนดังของเราก็ออกมาโพสต์เปิดเผยเบื้องลึกผู้กองแคทค่ะจากแหล่งข่าวกองทัพบกซึ่งผู้กองแคทเนี่ยในอดีตเคยเป็นเพียงพนักงานราชการของกรมดุริยางค์ทหารบกวาระงานหนึ่งปีในช่วงปีหกสองเท่านั้นค่ะจากข้อมูลนี้ละค่ะจึงสามารถนำมาเชื่อมโยงกับคำชี้แจงของพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้ออกมาระบุในเรื่องของไทม์ไลน์การเลื่อนยศของผู้กองแคทโดยระบุว่า ได้บรรจุเป็นข้าราชการตำรวจยศสิบตำรวจตรีเนี่ยในปีหกสามในตำแหน่งผบ.หมู่ต่อมานะคะผู้กองแคทก็ได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรกอศในปีหกสี่แล้วก็แต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศร้อยตำรวจตรีหญิงตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนปีหกสี่ค่ะโดยผู้กองแคทนะคะมีคุณวุฒิที่ใช้บรรจุแต่งตั้งก็คือนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตปริญญาโทหลังจากนั้นค่ะจะต้องมีการใช้ระยะเวลาในการครองยศเนี่ยแปดเดือนจะได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทหญิงแล้วก็ครองยศร้อยตำรวจโทหญิงอีกหนึ่งปีก็จะได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงรวมๆระยะเวลาแล้วหนึ่งปีแปดเดือนค่ะโดยการเลื่อนยศของร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายของกตรว่าด้วยหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการแต่งตั้งยศพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อ แปดจุดสองจุดแปด ที่กำหนดให้ข้าราชการตำรวจที่ได้รับยศที่สูงขึ้นต้องครองยศตามจำนวนปีที่ได้รับราชการยกเว้นผู้ที่บรรจุในคุณวุฒิปริญญาโทให้รับราชการในชั้นยศร้อยตำรวจตรีหนึ่งปีแล้วก็ร้อยตำรวจโทอีกหนึ่งปีค่ะ